สำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับบน เลขดับล่าง EP ที่ 4 ของงวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 นะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่มารับชมกัน พบกับช่องตะวัน มารับชมหน้าแรกกันเลยนะครับ ซึ่งหน้าแรกเป็นเลขดับหลัก 10 หน่วยบน เลขดับ 2 ตัวบน ของแอดว่านเรศวรนะครับ ซึ่งจะให้ เลขเด่นหลัก 10 หน่วยบนมา 9 ตัว เลขที่ไม่มีใน 9 ตัวก็ จะเป็นเลขดับหลัก 10 หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ 5 ดับที่หลัก 10 หน่วยบน ออก 09 สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลตามใบนะครับ สามารถดับหลัก 10 หน่วยบนผ่านได้ทุกงวด ยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอดว่านเรศวร ให้ 6 ให้ 6 ดับที่หลัก 10 หน่วยบนเท่านั้น 6 ไม่กล้ามาที่หลัก 10 หน่วยบนนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลัก 10 หน่วยบนกันแล้ว มาดูแต้มดับหลัก 10 หน่วยบนกันนะครับ หรือว่าแต้มดับ 2 ตัวบน ของแอดว่านนเรศวร ให้ เด่นแต้มมา 9 ตัวด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมาให้แต้ม 0 แต้ม 1 ดับแต้มหลัก 10 หน่วยบน สลักออกเท่ากับแต้ม 9 สามารถดับแต้มผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับแต้มผ่านได้ทุกงวด ยังไม่หลุด สำหรับคนนี้แอดว่านนเรศวร ให้แต้ม 0 และแต้ม 7 ให้แต้ม 0 และแต้ม 7 ดับแต้มหลัก 10 หน่วยบนนะครับ แต้ม 0 ก็ถือว่าเป็นที่ 1 นะครับ ส่วนแต้ม 7 ถือว่าเป็นแต้มรอง หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบล่างกัน ไม่น่าเอาเลขตัวนี้มาวางที่หลักสิบล่าง ของแอดชนะพล ในงวดที่ผ่านมาให้4ดับที่หลักสิบล่าง 8มาอยู่ที่10ล่าง ออก87ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ ดับ10ล่างหลุดไป1งวด สำหรับวันนี้แอดชนะพล ให้3ให้3ดับที่หลัก10ล่างเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยล่างกันนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาที่หลักหน่วยล่าง ของแอดชนะพลเหมือนเดิมนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ให้4ดับที่หลักหน่วยล่าง 7มาอยู่หน่วยล่างสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบเท่าที่เห็นนะครับ ดับหลักหน่วยล่างหลุดไป1งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดชนะพล ให้1ให้1ดับที่หลักหน่วยล่างเท่านั้นนะครับ นานๆจะหลุดครั้งนะครับเลขดับของแอดชนะพล หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดแมงป่องดำนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้3ดับล่าง ออก87ดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลัง ดับล่างหลุดไป5งวดด้วยกันนะครับ จากทั้งหมด32งวดด้วยกัน นานๆจะหลุดครั้งก็ถือว่าเดินดี สำหรับวันนี้แอดแมงป่องดำ ให้3ให้3ดับล่างทุกหลัก ก็ฝาก FC นะครับถ้าอยากให้ กำลังใจช่องและ สนับสนุนช่องนะครับ FC สามารถคลิกคำว่าสมัคร หรือคลิกคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าชอบทั้งสองอย่างก็สามารถเลือกได้ทั้งสองอย่างนะครับ หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าคลิกแล้วจะได้รูปตามภาพเลยนะครับ ด้านซ้ายมือถ้าเราคลิกคำว่าสมัคร ด้านขวามือถ้าเราคลิกคำว่าขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณ FC ไว้ล่วงหน้านะครับที่ ต้องการให้กำลังใจช่องคลิกให้ช่องนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10บนนะครับ เลขดับหลัก10บนเท่านั้นของอาจารย์เวียงพิง ให้เลขเด่นหลัก10บนมา9ตัว ตัวที่ไม่มีก็เป็นเลขดับหลัก10บนนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่10จะเป็นเลขดับหลัก10บนเท่านั้น งวดที่ผ่านมาให้1ดับที่หลัก10บน0มาอยู่10บนดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด35งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้0ให้0ดับ10บนเท่านั้น ต่อไปเป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ เป็นเลขดับ3ตัวบน เลขดับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนเลขที่อยู่รอบๆก็จะเป็นเลขเด่น4ตัวด้วยกัน ดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไป1งวด ดับบนผ่านได้2งวด งวดล่าสุดให้8ดับบน ดับผ่านนะครับ ส่วนเลขเด่นที่อยู่รอบๆก็สามารถเข้าได้ทั้ง3งวดด้วยกัน สำหรับงวดนี้ดูดีๆก็มีโชค ให้2ให้2ดับบนทุกหลัก ส่วนเลขเด่น4ตัวก็จะมีเลขเด่น0169 0169นะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนกันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด3สูตรด้วยกัน เป็นสูตรของแอดจีรนันท์นะครับ สูตรก็จะอยู่ด้านซ้ายมือแต่ละสูตร ในงวดที่ผ่านมา ให้696ดับร้อยบน 3มาอยู่ร้อยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูทั้ง3สูตร สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง3สูตรเลยนะครับ ดับผ่านได้ทุกงวดยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ ให้618ให้618ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น6สูตรแรก1สูตรที่2 8สูตรที่3นะครับ618ดับร้อยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน3สูตรกันแล้ว มาดูเลขดับหลักหน่วยบนจากทั้ง2ท่านนะครับ2แอดด้วยกัน ของแอดจีรนันท์ และของแอดคนโคราชนะครับ ในงวดที่ผ่านมา แอดจีรนันท์ให้0แอดคนโคราชให้2ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังทั้ง2แอดนะครับ ดับหลักหน่วยบนหลุดไปอย่างละ2งวดด้วยกัน ส่วนที่เหลือดับผ่านนะครับ งวดที่หลุดก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดง สำหรับงวดนี้ ให้2กับ4ให้2กับ4ดับหน่วยบนเท่านั้น เลขดับ2ของแอดจีรนันท์ เลขดับ4ของแอดคนโคราชนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของแอดจีรนันท์ วิธีการคำนวณสูตรก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ให้6ดับล่าง ออก87สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างหลุดไป2งวด ดับล่างผ่านได้15งวดนะครับ รวมเป็น17งวดด้วยกัน สำหรับงวดนี้แอดจีรนันท์ ให้ 6 ให้ 6 ดับล่างทุกหลักนะครับ 6 ไม่น่ามาใน 2 ตัวล่าง สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่ 4 มีเพียงเท่านี้ครับ FC ทุกท่าน วันนี้แอดเสียงไม่ค่อยดีนะครับ บางครั้งแอดก็ต้องใช้เสียงดังๆนะครับ เวลาในการอัดคลิปเพราะว่าแอด ต้องใช้เสียงกบนะครับ เพราะว่ามันมี เสียงดังนะครับ คลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ